การอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีเป็นรายบุคคลวันที่สองวันนี้ภาพรวมเป็นไปด้วยความราบรื่นโดยตลอดทั้งวันการอภิปรายของฝ่ายค้านเน้นอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีพุ่งเป้าไปที่การบริหารราชการแผ่นดินทั้งเรื่องการจัดซื้อวัคซีนด้อยคุณภาพการจัดซื้อชุดตรวจ Antigen Test Kit รวมถึงระบบสาธารณสุขล้มเหลวดูแลประชาชนไม่ทั่วถึงทำให้ประชาชนล้มตายและมองว่ารัฐบาลขาดประสิทธิภาพไร้ความสามารถในการแก้ปัญหาด้านเศรษฐกิจโดยเฉพาะเรื่องการท่องเที่ยวที่มีรายได้เป็นศูนย์ภาคแรงงานต้องตกงานจำนวนมากขาดความเชื่อมั่นด้านการค้าการลงทุนขณะที่กลไกการส่งออกไม่สอดคล้องกับตลาดโลกอีกทั้งรัฐบาลทำให้หนี้สินครัวเรือนพุ่งสูง เก้าสิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ประชาชนต้องหันไปพึ่งหนี้นอกระบบกระทบการเงินการธนาคารเป็นการสะท้อนถึงการบริหารเศรษฐกิจที่ล้มเหลว ขณะที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีขอความเป็นธรรมเนื่องจากที่ผ่านมาดูแลประชาชนมาอย่างเต็มที่และมีนโยบายรองรับพร้อมชี้แจงข้อกล่าวหาว่าสถานการณ์โควิดเป็นวิกฤตระดับโลกแต่รัฐบาลได้พยายามแก้ปัญหาควบคุมการแพร่ระบาดทำให้อัตราการติดเชื้อและเสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า ของไทยต่ำกว่าค่าเฉลี่ยโลกแต่การสูญเสียประชาชนแม้แต่คนเดียวไม่อยากให้เกิดขึ้นพร้อมนำรายงานจากธนาคารโลกและกองทุนการเงินระหว่างประเทศที่ชี้ให้เห็นว่ารัฐบาลใช้เงินเยียวยาไปโดยไม่เปล่าประโยชน์ซึ่งมีการเยียวยาประชาชนโดยตรงไปหลายโครงการตรงเป้าหมายกว่า สี่สิบสอง ล้านคน
ถึงแม้ว่ารัฐบาลจะต้องกู้เงินมาเพื่อใช้ดำเนินมาตรการก็ยังคงต้องรักษาวินัยการเงินการคลังมีเพดานหนี้สาธารณะที่ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของโลกอยู่มากจะมากล่าวหากันว่าผมและรัฐบาลแก้ปัญหาไม่มีประสิทธิภาพได้อย่างไรนี่ต้องฟังมุมมองของต่างประเทศเขาด้วยไม่ใช่ประเทศมหาอำนาจประเทศที่มีรายได้สูงแต่เราก็ดีกว่าหลายประเทศอยากเรียนทุกท่านทราบอีกว่าธนาคารโลก ไอ เอ็ม เอฟ เห็นว่ารัฐบาลไทยใช้เงินแก้ปัญหาโควิด สิบเก้า นั้นรัฐบาลไม่ได้ใช้เงินไปโดยเปล่าประโยชน์รัฐบาลให้ความสำคัญกับการเยียวยาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนการดูแลด้านสาธารณสุขเป็นหลักโดยตั้งแต่เริ่มเกิดวิกฤตการณ์โควิด สิบเก้า รัฐบาลใช้มาตรการเยียวยาประชาชนโดยตรงไปหลายโครงการนำระบบเทคโนโลยีมาใช้ให้ประชาชนได้เข้าถึงอย่างโปร่งใสไม่ว่าจะระบบถุงเงินคนละครึ่งโครงการเราชนะโครงการเรารักกันโดยใช้ข้อวิเคราะห์ข้อมูลในการเบิกจ่ายได้อย่างรวดเร็วตรงเป้าหมายทำให้เม็ดเงินเข้าไปหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจ
ขณะที่พลเอกชัยชาญช้างมงคลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมปฏิเสธกรณีข้อกล่าวหาว่ากองทัพทำปฏิบัติการข้อมูลข่าวสารหรือ ไอ โอ ไม่เป็นความจริงแต่ปัจจุบันในโซเชียลมีเดียเผยแพร่ข่าวปลอมข่าวบิดเบือนสร้างความเข้าใจผิดให้กับประชาชนสร้างความเสียหายทำให้หน่วยงานทุกหน่วยงานจำเป็นต้องก้าวทันข้อมูลซึ่งกระทรวงกลาโหมได้จัดตั้งศูนย์ข่าวปลอมเพื่อชี้แจงข้อมูลที่ถูกต้องให้กับประชาชน ต่อมานายจุติไกรฤกษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้ขึ้นชี้แจงข้อกล่าวหาว่ากรณีนายกรัฐมนตรีเพิกเฉยตรวจสอบการทุจริตการเคหะแห่งชาติโดยยืนยันว่านายกรัฐมนตรีไม่ได้ปล่อยปละละเลยแต่ยังสั่งการให้ป้องกันตรวจสอบการทุจริตเพื่อความโปร่งใสทุกอย่างทำตามขั้นตอนตามระเบียบเพื่อประโยชน์ของประชาชนขณะนี้ได้มีโครงการนำร่องสร้างบ้านพักเพื่อให้ประชาชนผู้มีรายได้น้อยแล้วเสร็จกว่า ห้าพัน หลังสำหรับกรอบการอภิปรายไม่ไว้วางใจที่กำหนดไว้ สี่ วัน โดยขณะนี้ฝ่ายค้านใช้เวลาอภิปรายไปแล้วกว่า ยี่สิบสอง ชั่วโมง โดยประธานการประชุมได้สั่งพักการประชุมเมื่อเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเจ็ดนาทีและนัดประชุมต่อในวันนี้เวลา เก้านาฬิกา โดยเป็นการอภิปรายต่อเนื่องเป็นวันที่สาม นิตยาคุณสิม รายงาน